สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนหลังบ้านกันนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะก็เป็นร่องรอย นะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วน้ำมันขังนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะเพิ่งแห้งนะครับ ก็น้ำขังไปหลายวันนะครับ นี่บริเวณสวนมะม่วงนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ มีนกร้องด้วยนะจ๊ะนี่ครับธรรมชาติดีจ้ะ อันนี้ก็เป็นเป็น นะผลงานของน้ำที่ขังนะครับ นี่นะ มะม่วงก็อันละทานนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูทางด้านอื่นครับ อ่านี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ กำลังออกช่อเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะ นี่กำลังติดลูกเลยนะจ๊ะนี่นะ นี่ กำลังติดลูกเลยนะจ๊ะ นี่ ก็ชมเพลินๆนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ กำลัง ติดลูกเลยนะจ๊ะนี่นะครับ กำลังออกลูกเล็กๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ จุ๊บๆเลยนะครับ เพื่อนจ๋า ก็เป็นบรรยากาศบริเวณ สวนมะม่วงนะจ๊ะนี่นะ เดี๋ยวเราไปทาง อ่าบริเวณนี้ก็เป็นดงฟุซา นะฟุซานี่กำลังออกลูกนะฮะ นี่นะครับ กำลังออกลูกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะจุ๊บๆเลย นะจ๊ะนะจ๊ะ ฟุซาจ้า อ่าแล้วก็มาถึงดง มันเบอรี่นะครับนี่นะฮะกำลัง ออกลูกเลยนะจับจ้าบเลยนะครับนี่นะ จับจ้าบเลย มันเบอรี่ครับ จุ๊บๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ขนุนนะฮะขนุนนี่นะฮะ กำลังออกลูกเลยนะฮะ นี่นะฮะ ขนุนจ้า นะขนุนเนี่ยก็นับได้ว่าเป็น พืชมงคลนะครับที่นิยมปลูก นะครับ ตามบ้านเรือนนะครับเพราะว่าชื่อมันนั่นเองขนุนหนุนนำความเจริญมานะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นครับ อ่าเราก็มาเดินมาถึงบริเวณต้นมังคุดนะครับนี่ต้นมังคุดนะครับ นี่นะฮะ ช่วงนี้ยังไม่มีลูกนะครับ นี่นะครับ มังคุดจ้า ครับ อ่านี่ก็เป็นกล้วยนะครับกล้วยกล้วยนะครับ อ่าดงใบเตยหอมนี่นะ ใบเตยหอม อันนี้ก็เป็นต้นมะยมนะครับ มะยมนี่ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเช่นกันนะครับเพราะชื่อมันมะยมนะครับ นิยมชมชอบนั่นเอง ปลูกไว้นะครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแคนะครับต้นแค นะครับนี่นะฮะ ต้นแคจ้า แหมนี่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเลยนะฮะตัดภาพมาดูพระอาทิตย์ก่อนจ้ะนี่นะฮะ พระอาทิตย์จับจ้าบเลยกำลังลับขอบฟ้า ชมบรรยากาศจ้ะ ริมสระน้ำ อ่าแล้วเราก็มาถึงต้นชมพู่นะฮะนี่นะฮะ ต้นชมพู่ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะครับ กำลังออกดอกออกช่อเลยนะฮะ นี่นะ กำลังดอกช่อออกช่อติดลูกด้วยนะนี่นะฮะ กำลังติดลูกเลย ชมพู่จ้ะ อ่าก็เดินชมบรรยากาศนะเป็นการพักผ่อนออกกำลังกายด้วยเดินเล่น นะสวนหลังบ้านจับจับนี่นะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปทางด้าน อุโมงค์ไผ่ครับ อ่าเราก็จะเดินมาถึงแล้วอุโมงค์ไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ นี่นะ บรรยากาศเย็นสบาย นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ มาเดินเล่น เนี่ยเดี๋ยวขอวิ่งนิดนึงนะครับออกกำลังกาย นะ ออกไปนู่นเลยนะถนน อ่า นี่นะครับ ออกกำลังกาย อันนี้ดอกอะไรฮะเพื่อนรู้ไหมฮะเป็นดอกหญ้าไม่รู้เป็นดอกอะไรเหมือนกันถ้าเพื่อนรู้รู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยนะจ๊ะนี่นะฮะ อืม นี่นะฮะออกดอกสวยงามมากเลยนะครับแต่เวลาลมพัดนี่ดอกมันน่ารำคาญเหลือเกินนะมันปลิวเข้าบ้าน จับจับเลย <laughs> เก็บไม่หวัดไหวเลยฮะนี่ ดอกอะไรเอ่ยถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะจะขอบคุณมาก อ่าเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านนู้นครับ นะ แหมวิ่งเลยนะ นี่นะ ก็ เย็นๆก็ออกมาวิ่งออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆ นะเป็นการออกกำลังกายพักผ่อนไปในตัวด้วย นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่าบริเวณนี้ก็เป็นดงลำไยนะฮะลำไย นะ นี่นะ ลำไยจ้า ยังไม่มีลูกนะฮะหน้านี้ อ่ามาถึงต้นมะขามใหญ่ นะครับที่เคยถ่ายให้ดูนะครับนี่ ต้นมะขามใหญ่ นี่นะฮะ มะขามมี หล่น นะเกลื่อนต้นเช่นเดิมนะนี่ จับจ้าบเลยนะ นี่นะ ก็ไปทำมะขามเปียกได้นะเพื่อนๆจ๋า นะในคลิปที่แล้ว ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ การ ถนอมมะขามเปียกจะทำอย่างไร นี่นะฮะก็ชมบรรยากาศ นะโดยรอบนะครับ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ คลิปนี้ชัยพันธ์ครัวคุณย้งก็พาเพื่อนๆมาชม นะสวนหลังบ้านแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายกันนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ ก็ชมกันเพลินๆนะได้เก็บความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บ